แม่เดินควบเข้าหาทางด้านของแนวหน้านะครับไม่กลัวแล้วครับดังอีบอลวันนี้
โอ้โหดูแผ่นไหล่กล้ามเนื้อโครงสร้างไม่ธรรมดาแล้วครับไม่
ทำให้ดังอีบอลนี่เข้ามาไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าจะยิ่งโดนยิ่งเดินครับเอ้าเจอหมัดขวาเหมือนกันครับดังอีบอล
น่ากลัวเหลือเกินครับนักมวยเวียดนามแล้วโอ้ยวิ่งเข้าไปครับธรรมดาครับ ต้องเตะเยอะๆครับแนวหน้าไปแลกหมัดนี่อันตรายนะครับ อ่าครับเดินเข้าไปแล้วขวาจิ้มขวาจิ้มแล้ว
ได้เฮมาเลยนะครับแนวหน้าครับแข้งขวามาแล้วครับ
นั่นแหละครับต้องมีแข้งนะครับไปแลกหมัดนี่สปีดหมัดสู้ดังอีบอลไม่ได้นะครับ
เข้ามาครับดังอีบอลครับเจอแข้งขวาไปหลายเม็ดแล้วครับยกนี้ แม่เข้าสวยๆครับหลักฐานมันฟ้องอยู่ที่ชายโครงด้านซ้ายครับ หนักๆแรงๆมา
เวียดนามรายนี้ เน้นช่วงบนครับหมัดศอกหมัดศอกอย่างเดียวครับแข้งน้อยมาก อ่าครับแลกเลยครับแนวหน้า ถอยแล้วดังอีบอลนี่ได้ใจเลยครับเอาครับ บีบพื้นที่บีบพื้นที่เข้าไปไล่มาทางว่าตัวเองครับต่อยหมัดครับต่อยอีกทีนึง
ดังอีบอล แม่ได้แข้งเดียวครับแล้วก็ถอยแล้วครับตอนนี้ดังอีบอลนี่เดินใส่นะครับ
ดูเหมือนจะซึมซึมไป นี่ครับโดนหมัดขวาอีกแล้ว
แม่ตอนนี้แข้งซ้ายดูเหมือนว่าจะเบาลงไปแล้วครับทางด้านของแนวหน้า
มาต่อยชายโครงมาต่อยโปรหัวใจเลยครับ
อ้าวโอ้โห
กระโดงคางนะครับเมื่อสักครู่ โอ้โหดูครับไล่ถลุงเลยครับ
มวยแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยครับดังอีบอลโอ้โห้
โอ
หมัดขวาครับลูกนี้ต้องก่อนเลยครับ
ย ใจนั้นคงจะประคองไม่ให้น็อกแล้วครับ ขณะที่ทางอีบอลนี่กะเอาน็อกเลยครับ โอ้โหครับภาพไฮไลท์ภาพช้าๆช็อตงามๆทางช่องแปดครับ
ทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่าเลยครับตอนนี้ครับดังอีบอลครับระดมเข้ามา นี่ครับซ้ายไปติดบังนะครับทางด้านของแนวหน้า โอ้ช็อตนี้ครับ
Muay Hardcore มวยมันพันดุ